สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กันที่เดิมอีกแล้ว ตือพามาอยู่ที่ร้านบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงนะครับ เจ้าเก่าบางบัวทองอ่าป้ายเขามาอยู่ฝั่งนี้แล้วนะป้ายเอายกป้ายไว้ตรงนี้แล้วอ๋อ นี่ ตามกาลเวลา
อืม
เพราะเราไม่ได้เปิดมาแป๊บเดียวเราเปิดมานานแล้ว อ่า อุ้ยหมูแดงน่ากินมากเห็นไหม
อืม
เป็นหมูแดงแบบเตาถ่านนะครับ ไม่ได้เป็นหมูแดงอบเนาะ ว้าว
เตาถ่านไง
สูตรโบราณ
อันนี้แบบทำแบบ โบราณ หอมกลิ่นเตา
โบราณ
บะหมี่
ถ่าน น้ำย่างหมูก็เอามาราดข้าวเอ้ยราดราดก๋วยเตี๋ยว
เนี่ยบะหมี่กวางตุ้งแท้ต้นตำรับ
บะหมี่กวางตุ้งแท้ต้นตำรับ
อืม
ขายมานานกว่าหกสิบปี
อืม
แล้วรุ่นแม่ผมไม่
เจ็ดสิบปีตั้งแต่รุ่นอาม่า
เออตั้งแต่รุ่นมาม่านี่รุ่นสาม
อันนี้รุ่นสามแล้วเนาะ รุ่นสามแล้ว
นานแล้วนะ
ผู้สืบทอดอำนาจ <laughs>
น่าจะ
แล้วรุ่นสาม
ดูเพลินๆดูเพลินๆ
เอาเฮียยกไป เดิม แล้วก็มีน้ำอีก
โอ้ย
อ่า
ว้าว สะอาดสะอ้านนะครับ ชอบหมูแดงเขาสุดแล้ว เห็นไหมเห็นหมูแดงไหม
หมูแดงฉ่ำ
อันนี้เป็นไอ้นี่เนาะ กวางตุ้งลวก
ใช่ผัก
ๆใช่
กวางตุ้งลวก
กวางตุ้ง บะหมี่กวางตุ้ง
บะหมี่เขาก็เป็นสูตรพิเศษนะ เป็นบะหมี่ไข่อย่างดี
ใช่
คือกิน เอ้ยแต่พูดเรื่องจริงนะว่าแต่จ่ายว่ากินบะหมี่ที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นนะ
ไม่เหมือน
หรอ
ไม่เหมือนจริงๆอ่ะ
ไม่เหมือนกัน บะหมี่ไข่มันจะเหนียวนุ่ม
ใช่ไหม
ใช่ อย่าง
พวกนั้นจะพวกนั้นจะกระด้าง
อย่างร้านอื่นมันเป็นบะหมี่กระด้างกระด้างอ่ะ
อ่ามันจะมันจะแข็งแข็ง
แห้งๆอ่ะเนาะ
ใช่ใช่
อ๋อเขาไม่ได้
มันใช้หมี่ธรรมดาไม่ใช่หมี่ไข่
ใช่ใช่
เขาไม่ได้ใช้ไอ้นี่ด้วยก็
และอย่างแป้งมันคนละยี่ห้อมันก็เหมือนก็เหมือนกับในทานขนมปังอย่างเงี้ยรสชาติมันไม่เหมือนกันแต่ละที่
ใช่ใช่ นี้แล้วแล้วแต่ยี่ห้อ
ใช่ใช่
เขาน่าจะลวกไม่เหมือนกันด้วยไง
ใช่ อ่า
ไข่นี่ลวกยากนะ
คลิปนี้คนจะดูกี่หมื่น
ไข่เนี่ยลวกยาก
เอาหลักล้านเลยละกัน <laughs> หลักหมื่นไม่เอาแล้วคลิปนี้เอาเอาเอาหลักล้าน
โอ้ย หลักล้านเลยเหรอ
เบอร์โทรศัพท์ก็ตามนี้เลยนะครับ มีสองเบอร์
ใช่
ตามนี้เลย
จะให้ ปลาแดงก่อนหมี่แห้งธรรมดา
ถ่ายสนุกสนุกเนาะเราไม่ได้
หมี่แห้งอะหกเลยอะปลาแดงสองสี่ห้าเออตอนนี้ก่อน
เราไม่ได้ถ่ายรูป เราไม่ได้ถ่ายคลิปลงเลยอะ
มือ แล้วก็ปั้นแล้วก็ปั้น เป็นธนูแล้วก็ปั้นอย่างนี้
พิกัดร้านก็ search มาเลยบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงเจ้าเก่าบางบัวทองใน map มี ใน map มี
เหลือจะมีนะครับเกี๊ยวหมด
หนุ่มอะไรหมี่แห้งหรือน้ำ
อ๋อ
มีน้ำเหรอ มีน้ำธรรมดา
ได้นั่งเลยครับ
นั่งเลยหนุ่ม
ลบลมดูก็ได้ครับ
ดูไปเรื่อยๆเนาะดูดูไปเรื่อยๆแก้เหงาโอเคครับ มามุมนี้ต่อ ไม่ได้อัพคลิปลงเลยอ่ะ ถ่ายทุกคลิปก็ลงแต่ร้านบะหมี่บะหมี่บะหมี่ <laughs> ทุกคลิปมีแต่ร้านบะหมี่ มีแต่ร้านนี้แหละที่ลงลงน่ะ
ข้างหน้าข้างหน้าก็มี
ร้านหน้าถ่ายไปรอบสองรอบเองใช่อันนี้เขาไม่อยู่เดือนนึงไง
ก็เหรอเขาไปไหนอ่ะ
ใช่ ไปอเมริกา ใช่ ใครมาก็ต้องพูดว่า
แล้วลูกค้าเยอะ
ช่วงเที่ยงก็ต้องรอนานหน่อยนะครับ
ได้ดีถ้าจะได้เร็วต้องมาช่วง
ร้านอยู่ ซอยร้านร้านมณีรัตน์ซาลอน ใช่ไหมคนคนก็เยอะเนาะ ตามนี้เลยนะครับ ร้อนมากอ่ะ วันนี้เวลา เที่ยงยี่สิบแล้วเร็วมาก ผ่านมาคือเห็นป้ายเลยนะป้ายคืออันนี้เลย ป้ายใหญ่ๆ คนนั่งรอคนเยอะคนเยอะคนเยอะ
มีแห้งพิเศษอยู่
โอเค ตือก็จบคลิปเท่านี้เพียงจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะกลับมาถ่ายร้านนี้ใหม่อันเนี้ยถ่ายวันนี้คือวันนี้วันที่วันนี้วันที่สิบสี่ สิบสี่พฤษภาก็จะอัพคลิปวันนี้เลย เดี๋ยวอัพเลยแป๊บหนึ่งเราไม่ตัดต่ออะไรทั้งนั้นแหละ คลิปนี้คือคลิปเรียวๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตามกดถูกใจกดแชร์เข้ามาคอมเมนต์กันนะครับว่าอยากให้ไปกินที่ไหนแต่ขอบางบัวทองนะที่อื่น ที่อื่นตือตือไม่ค่อยรู้จักเนาะ อยากจะไปถ่ายเย็นตาโฟหน้าวัดละหารมากเลยเขาขายประมาณทุ่มหนึ่งเนาะ ของช่วงเย็น เดี๋ยวยังไงวันไหนมีเวลาจะไปถ่ายให้ทุกท่านดูนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องน้องตือ Channel ด้วยนะครับ บ๊ายบาย